ดูครับ
อืม
นี่ตัวเมียครับเนี่ยเขาจะหลบ
นี่ครับ อื อันนี้ตัวเมีย
ครับเนี่ย ตัวเมียครับ
เอาก็มีลูกเขาเนี่ยครับใช่ไหมครับอืม
มีลูกครับเพราะว่าบางทีเรา นั่นไม่ทันครับ เราแยกออกมาไม่ทันครับ
อ๋อก็จะมีลูกเขาอยู่ใช่ไหมครับ
พอเขาท้อง เพราะว่าปูมัน จะเยอะนะครับ
ปูตัวเล็กๆเล็กๆเลยเนี่ย
ครับตัวใหญ่มัน
อืม
เขาก็จะ มีที่หลบซ่อน
อ๋อนะครับ
อยู่ตามเนี้ย
ส่วนมาโอ้อันนี้ตัวใหญ่ครับ
นี่ครับ นี่ตัวผู้ครับเนี่ย
อืม ถ้าคู่นี้เท่าไหร่ครับพี่ สวัสดีครับพบกับช่องนำชัยเพื่อนเกษตรนะครับวันนี้เราเดินทางมาดูฟาร์มปูนานะครับ บุญณวิทย์นะครับเรามาดูนะครับว่า ฟาร์มปูนาเขาเลี้ยงกันแบบไหนนะครับตอนนี้กำลังฮิตกันเลยครับเลี้ยงปูนาขาย นะครับเดี๋ยวเราไปเจอเจ้าของกันครับ โอเคครับมาแล้วพี่สวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยครับพี่
ครับ
อันนี้เลี้ยงอยู่อะไรอยู่ครับเนี่ย
เลี้ยงปูนาครับผม
เลี้ยงปูนานะครับแนะนำตัวหน่อยครับพี่ชื่ออะไรครับ
ครับผม ครับผมนายวิทยาชัยขมิ้นครับชื่อเล่นหลามครับ
ไอ้ครับ พี่หลามใช่ไหมครับผมขอเรียกเป็นพี่หลามแล้วกันเนาะนะครับวันนี้ก็พอดีผ่านมาแถวนี้
ครับผม ครับโอเคครับ ครับ
พิกัดฟาร์มนี่ที่ไหนครับพี่
ตั้งอยู่ที่ ถนนกาฬสินธุ์101ครับ
ถนนกาฬสินธุ์101
หมู่ 9ตำบลธัญญาอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
อำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับวันนี้ก็มาเยี่ยมดู
ครับผม
ฟาร์มปูนานะครับว่าเขาเลี้ยงกันยังไงนะครับวิธีการเลี้ยงปูตอนนี้กำลังฮิตฮอตกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูครับพี่หลามพอจะแนะนำได้ไหมครับว่าวิธีการเลี้ยงเริ่มต้นเนี่ยเราทำยังไงครับ
ครับ เริ่มต้นแล้วก็หาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เราได้จากที่ไหนครับพี่
ครับ จากคนที่เขาเลี้ยงก่อนครับ
อืม
ก็คือเขาจะมี
เราก็สั่งซื้ออย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับสั่งซื้อครับ
อืม
จะมีหลายราคาครับ
อ๋อราคาแพงไหมครับคู่หนึ่งพี่
เริ่มต้นตั้งแต่คู่ละ40
คู่ละ40 บาท
ถึง 100 120ครับ
ถึง120บาทต่อคู่
ครับผม
คราวนี้เวลาเราซื้อมาแล้วเนี่ยเราเริ่มต้นยังไงครับพี่
แล้วก็เตรียมบ่อครับ
เตรียมบ่อไว้
ขนาดแล้วแต่เราจะ
ทำเอาเลยได้เลยเป็นบ่อซีเมนต์อย่างนี้ก็ได้หรือบ่อกลมใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับ ครับ
อืม อันนี้คือบ่ออะไรครับพี่ฝั่งนี้
บ่อปูเหมือนกันครับแต่มันหมดแล้วครับช่วงนี้ครับคือขายไปแล้ว
ตอนนี้เราไม่ได้หมด หมดฤดูขายไปแล้วโอ้ขายดีแล้วเนี่ย
ขายหมุนเวียนกันไปครับ
เออ อันนี้มีปูไหมครับพี่บ่อนี้มีปู
มีครับ มีครับมีนี่
อืม
เห็นไหมครับ
ปู เขาจะตกใจไหมครับ
ไม่เป็นไรครับดูได้ครับเพราะว่าไอ้พวกนี้เขายังไม่ท้องครับยังไม่
อันนี้เป็นพ่อแม่ปู
เตรียมที่จะเอาลูกแล้วครับเริ่มื
อืม อ ม
ส่วนมากปูเมียเขาจะไม่ออกมาข้างนอกครับจะมีแต่ตัวผู้
อ๋อ โหลงจับให้เลยเหรอ
เดี๋ยวให้ดูครับ ไซส์ใหญ่ๆตัวใหญ่มาก
อืม
อันนี้ตัวเมียครับเนี่ยเขาจะหลบ
นี่ครับ อันนี้ตัวเมีย
ครับเนี่ย ตัวเมียครับ
เอาก็มีลูกเขาเนี่ยครับใช่ไหมครับอืม
มีลูกครับเพราะว่าบางทีเรา นั่นไม่ทันครับ เราแยกออกมาไม่ทันครับ
อ๋อก็จะมีลูกเขาอยู่ใช่ไหมครับ
พอเขาท้อง เพราะว่าปูมัน จะเยอะนะครับ
ปูตัวเล็กๆเล็กๆเลยเนี่ย
ครับตัวใหญ่มัน
อืม
เขาก็จะ มีที่หลบซ่อน
อ๋อนะครับ
อยู่ตามเนี้ย
ส่วนมาโอ้อันนี้ตัวใหญ่ครับ
นี่ครับ นี่ตัวผู้ครับ
อืม ถ้าคู่นี้เท่าไหร่ครับพี่
ถ้าขนาดนี้ไซส์นี้ก็คู่ละ100ครับ
คู่ละ100ส่งถึงที่หรือว่ามารับเองก็ได้ใช่ไหมครับ
ครับ ส่งถึงที่รับเองก็ได้ครับ
เออ
ไซส์ใหญ่ครับ
ปูครับ กล้ามอย่างใหญ่เลย ใหญ่มาก โอ้นี่ครับท่านผู้ชม ลองดูครับนี่คือ ปูนากล้ามอย่างใหญ่ครับตัว ประมาณกี่ขีดครับพี่เนี่ยรุ่นนี้
ไม่ถึงขีดครับ
อันนี้ไม่ถึงขีด
ครับ
อันนี้ก็ตั้งราคาไว้ตัวเท่าไหร่ครับเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้
อันนี้ตัว50ครับ
ตัวประมาณ50 บาทคู่หนึ่งก็100เลยใช่ไหม
ครับผม
นี่ครับ อันนี้เราจะรู้ได้ไงว่าปูมันท้อง
ถ้าตัวที่เขาท้องเขาจะขึ้นอยู่กระบอกไม้ไผ่ชั้นบนครับ
อ๋อ
มีที่ท้องเตรียมคลอดตรงนี้ครับ
อืม อ่ะเดี๋ยวเราไปดูครับว่าปูท้อง เตรียมที่จะคลอดเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวตามพี่หลามไปเลย
พวกที่เขาท้องเขาจะไม่ชอบน้ำครับ ท้องเขาจะไม่โดนไม่ค่อยให้โดนน้ำครับเนี่ย
อื
ผมก็จะแยกขึ้นมาไว้เตรียมคลอดครับเดี๋ยวให้ดูครับ
ม อืม
แต่เราต้องระวังตัวที่เขาไข่เหลืองๆ
ใส่กระบอกไม้ไผ่ไว้ อืม
นะครับ
เราดูนะครับ มองเห็นไหมไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
อันนี้อีก 3-4 วันคลอดได้ครับ
อ๋อเดี๋ยวเขาจะตกใจใช่ไหมครับอยู่ข้างใน
ไม่เป็นไรครับไอ้ถ้ามีลูกในท้องแล้วไม่มีปัญหาครับ
อืม
ถ้าเป็นตัวแล้วเนี่ยลูกเป็นตัวแล้วครับเนี่ย
อ๋ออันนี้คือพร้อมที่จะปล่อยได้แล้ว
ครับ ครับถ้าเป็นไข่เหลืองๆก็อย่าเพิ่งไปรบกวนครับ
อ๋อ
เดี๋ยวจะสลัดไข่ตกใจ
นี่ครับ อันนี้พร้อมแล้วเรียบร้อย
ครับ
ถ้ามีลูกแบบนี้ราคาจะเพิ่มขึ้นไหมครับพี่
ครับก็เริ่มต้นที่200ครับ
อันนี้คือ200 บาทถ้ามีลูกแบบนี้แล้วนะครับเพราะว่าไปต่อยอดได้ใช่ไหม
ครับใช่ครับ ใช่ครับ แม่พร้อมเดินครับผม
โอ้พ่อแม่พร้อมเดิน
แม่พร้อมลงเดิน
<laughs> นะครับอ๋อ
ช่วงนี้ปูหายากครับ
ขายดีด้วย
ครับ
วันหนึ่งประมาณเท่าไหร่ครับพี่ตอนนี้รายได้
ประมาณ10คู่
10 คู่
ครับ10คู่ 20 คู่
เฉลี่ยอยู่ตกหนึ่งก็ประมาณเป็นพันแล้วเนาะ
เฉลี่ยอยู่ก็ ครับ
อืม
ประมาณนี้ครับ
รายได้เป็นพันต่อวัน
ค่าส่งก็ไม่แพงครับส่งไปรษณีย์
อ๋อส่งไปรษณีย์เอาใช่ไหมครับ
ครับผม
ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ท้ายคลิปเนาะ
ครับ ครับผม
นะครับ อันนั้นบ่ออะไรครับพี่
อันนี้บ่ออนุบาลครับ
บ่ออนุบาลเดี๋ยวเราไปดูบ่ออนุบาลครับ
กลางวันจะไม่ค่อยเห็นนะปู
ปู
แต่ก็มีหลายไซส์ครับบ่อเนี่ย
อ๋อมันก็มีดิน
ครับมีดิน
ต้องมีดินใช่ไหมครับในบ่อ
ทำให้เหมือนธรรมชาติที่สุดครับ
อืม
ถ้าอากาศร้อนเราก็เปิดสปริงเกอร์ให้น้ำ
อืมพ่อสวัสดีครับอ๋อ
ตอนเย็นเราก็ จะให้อาหารตอนเย็นนะครับ
อ๋อ
วันละมื้อ
วันละหนึ่งมื้ออาหารนี่เราให้อะไรครับ
ครับ ก็จะมีพวกหัวอาหารปลาดุกเล็กครับผลไม้
อ๋อเป็นหัวอาหารปลาดุก
ครับผลไม้ผัก
มีผลไม้มีผักอ๋อ
เศษผัก ครับ เนื้อไก่เนื้อปลามันเนี่ยครับ
ผสมกันไปกับหัวอาหาร
คืออาหารมันจะไม่ค่อย เป็นอุปสรรคครับอะไรก็ได้
อืมก็กินง่ายๆใช่ไหมปูก็กินง่าย
ง่ายๆครับครับอย่าง เราไม่ให้
พวกข้าวพวกอะไรให้ได้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้เหมือนกันอืม
ข้าวสวยข้าวสารข้าวอะไรที่เรา นั่นได้หมดครับ
อืม
คือเขาจะไม่กินแค่ นั่นเนี่ยลูกเห็นครับ เนี่ยขึ้นมาอยู่
อ๋อไอ้ตัวเล็กๆอาจจะมองไม่เห็นนะครับในกล้องแต่ว่าตอนนี้มีลูกปูตัวเล็กๆนะครับ
ครับไซส์เนี่ย คืออยู่ในบ่อนี้เยอะครับ
อืมอันนี้ผักอะไรพี่ผักตบเหรอะ
ผักตบครับ
ตบชวา นะครับก็จะมีตัวเล็กๆแล้วตัวเล็กๆอย่างนี้เราส่งขายไหมครับหรือว่า
เคยมี
ต้องรอเป็นแบบตัวใหญ่ๆก่อนถึงจะขายได้
ช่วงเดือนเมษาครับ ที่ผ่านมานี่เคยมี
เดือนเมษา
ลูกค้าจากทางร้อยเอ็ดเข้ามาซื้อตัวขนาดนี้ครับ
อืม
ไซส์ประมาณ เดือนนิดๆนะ
ก็ไม่เกินประมาณสัก2 เซนใช่ไหมครับ2เซน3 เซน
ครับ ประมาณเซนนิดๆเลยครับเนี่ย
อ๋อ
2 เซนได้ครับเนี่ยไซส์เนี้ยตัวละ5 บาทครับ
ตัวละ5 บาท
ครับ
ก็ยังมีคนมาซื้อตัวละ5 บาทนะ <laughs> โอ้ก็ถือว่าขายดีเออ
มีครับมี เขาคือเขาก็มีฟาร์มเหมือนกันนะครับเขาจะซื้อไป
ไปเลี้ยงเพาะพันธุ์เหมือนกันใช่ไหมครับอืมอ๋อ5
เลี้ยงไปขุนนะครับไปขุนเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ
บาท10 บาทครับเป็นเงินไปหมดเลยแต่ปูตัวเล็กๆนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยอยู่ท้องไร่ท้องนา
ครับ ใช่ครับ
บ้านเราก็เยอะนะครับมาเลี้ยงนี่ได้ประกอบอาชีพได้เลยอืม
แต่มันจะต่างจากปูนาบ้านเราปูนาบ้านเราจะ
อืม
ต่างกันที่ขนาดครับ
อืมแล้วมันมีพันธุ์ของมันไหมครับพี่ว่าต้องเลี้ยงเป็นพันธุ์อะไรยังไงหรือ
ก็เขามีพันธุ์พระเทพกับพันธุ์กำแพงครับ
มีสองพันธุ์
ครับ
ที่เลี้ยงง่ายที่สุดแล้วนะครับ
ใช่ครับแต่มันก็
อ๋อ
สายพันธุ์นี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่า
ประเภทไหนแล้วยังไง
ใช่ครับจาก
อ๋อ
ความ ขนาดของมันสีของมันนะครับ
อ
จะต่างกันืสีม่วงมันจะออกม่วงๆหน่อย
ม อันนั้นคือพัน
ครับเป็นพวกพันกำแพงพันพระเทศนะครับ
ธุ์กระแพงอ๋อ
มันจะต่างจากปูนาเราสีนะครับ
คือสีเป็นหลักเลยได้ดูสีเป็นหลัก
ใช่ครับแล้วก็ขนาดนี่คือชัดเจนเลยครับ
อืม
ว่าปู สองสายพันธุ์นี้จะใหญ่
อืม อันนี้ระยะเวลาในการเลี้ยงเนี่ยครับก่อนจะเป็นพ่อแม่พันธุ์เนี่ยเราใช้เวลานานแค่ไหนครับพี่
ของผมนี่ ผมเริ่มทำเดือนกุมภา
ครับ
ปีนี้ครับ
กุมภาปีนี้
ครับแล้วก็เริ่มได้ลูกแรกๆเลยคือ ลูกรุ่นแรกอ่ะ
ครับ
ณตอนนี้ก็ขายได้แล้ว หมดไปแล้ว
ตั้งแต่เดือนกุมภาที่ผ่านมา
ใช่ครับ ถ้าเท่าผมที่ผมศึกษาดูก็ประมาณสัก4 เดือนครับ
ประมาณ4 เดือน
กุมภามีนา เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาใช่ครับ4 เดือน
ประมาณ4 เดือนก็เป็นรายได้แล้ว
ครับแต่ของผมนี่คือ
ก็มีรายได้เกิดขึ้น
ผม เลี้ยงปุ๊บผมสามารถมีรายได้เลยครับ
อืม
เพราะว่าผมอาศัยจากแม่ฟาร์ม
อืมแล้วเราได้ลง Facebook ลงสื่อโซเชียลต่างๆไหมครับมีเพจอยู่ใช่ไหมครับเราเข้าไปติดตามเพจได้เลยนะ
มีเพจครับมีเพจครับ ครับ เพจปุณวิทย์ฟาร์มปูนาครับ
อืม
คือเราสามารถสร้างรายได้ได้เลยครับ
อ๋อ
คือจะ
อันนี้การันตีแน่นอนว่าได้รายได้ตลอดปีแน่นอน
ใช่ครับ ขอแค่คุณเลี้ยงได้
แล้วแต่ก่อนเนี่ยพี่ประกอบอาชีพอะไรมาก่อนครับแต่ก่อนเนี่ย
แต่ก่อนผม คือผมพ้นโทษออกมาครับ
อ๋อ
ไม่มีอะไรทำก็เลยแต่ก่อนนั้นผมเป็นข้าราชการครับ
อ๋อ
พอดีมามีไอ้นั่นครับ
อืมเราก็เลยเปลี่ยนแปลงมาเลี้ยงปูนาอืม
ครับ ครับใช่ ก็ไม่รู้จะไปทำอะไรครับก็เลย ลองผิดลองถูก
สุดท้ายมาก็ประสบความสำเร็จใช่ไหมครับ
ครับ ก็ยังไม่ถือว่าประสบความสำเร็จเท่าไหร่ครับแต่ก็
อ๋อแต่ก็เริ่มดีขึ้นมา
ครับแต่ก็เริ่มไปได้ครับในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ใช่ครับ
มีรายได้มีอะไรขึ้นมาอืมถือว่าเป็นยุคโควิดได้แต่เราก็มีรายได้อยู่ดี
ใช่ครับ ใช่ครับตอนนี้ผมก็กำลังมีหอยเชอรี่
นะครับ
ตรงนู้นครับ
เอาเราไปดูครับหอยเชอรี่กันครับ
กำลังไข่ฝนมาไม่รู้จะเหลือหรือเปล่า
อื ม
ไข่เยอะเลยครับเนี่ย
อันนี้ได้วันหนึ่งเป็นพันบาทนะครับเดี๋ยวเราไปดูหอยเชอรี่กันบ้างครับว่า เขาเลี้ยงกันยังไงครับ
เนี่ยครับมันจะไม่เห็นตัวแต่ไข่เยอะเลยครับเนี่ย
นี่เป็นบ่อ โอ้อันนี้ก็เลี้ยงง่ายๆแบบธรรมชาติใช่ไหมพี่
ครับเลี้ยงธรรมชาติเลยครับเอามาปล่อยไว้แล้วก็นั่นครับ
อืม อันนี้คือไข่หอยเชอรี่
อันนี้ก็เป็นคลองสำหรับน้ำทิ้งจากนั่นลงมาครับ
อันนี้ก็ปล่อย
ก็มีแหนแดงมีอะไร
เออ แหนแดงก็เกิด
นะครับไข่เยอะเลยครับ
เขากินแหนแดงนี่ไหมครับไอตัวหอยเชอรี่หรือว่ากินผักตบ
กินพวกผักพวกนี้แหละครับ
อืม
เหมือนกันกับปูครับเพราะว่าแหนแดงนี่เขาบอกว่ามันมี ไอ พวกสัตว์น้ำพวกนี้กินแล้วมันมีสารอาหารมีอะไรของเขานะครับ
อื ม
ขายเขาขายกันด้วยนะครับเนี่ยแดงนี่
ขาย
ครับกิโลละ100 200แล้วครับ
กิโลประมาณ100 บาทเกือบ 200ใช่ไหมอืม
ครับประมาณนั้นแหละครับ
ก็ถือว่าเป็น
อันนี้ผมก็ซื้อมาจาก
เลี้ยงมานานหรือยังพี่ตัวหอยเชอรี่ที่เราเริ่มเลี้ยงมา
หอยเชอรี่ผมเพิ่งลงได้ไม่ถึงเดือนครับ
ไม่ถึงเดือนอ๋อเพิ่งเริ่ม
ไข่เริ่มเยอะเลยครับ
<laughs> ได้ไปดูวิธีการเลี้ยงมาจากที่ไหนพี่
ผมดูมาจาก
ถึงมา
นี่นะครับ
ใน YouTube
ใน YouTube นี่แหละครับ ครับ ศึกษาไปเรื่อยๆครับ
เออ
ก็สั่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาบางทีเราก็
เก็บ
ได้ตามนี้เราก็เก็บมาแล้วก็มาปล่อยไปครับ
เก็บในนามาแล้วมาปล่อยทิ้งไว้
ใช่ครับ แต่เราจะทำให้มันอยู่ในกรอบของมันหน่อยเพราะว่ามัน
แล้วก็มีเกษตรแบบผสมผสาน
ครับก็ปลูกไปครับ
อยากกินอะไรก็ปลูกไปเลยนะครับมีทั้งพริก
ใช่ครับใช่
มีทั้งมะละกอ
ครับ ช่วงที่แล้วก็มีไก่บ้าน
ผักแคมีไก่บ้าน
แต่ตอนนี้หมดแล้ว
อ๋อไก่บ้านก็ขายใช่ไหมพี่เนี่ย
เหลือไม่กี่ตัวครับ
โอ
เอามาเลี้ยง้ไว้พ่อจะเลี้ยงไก่บ้านครับเอาไปขาย
อืม
หมดแล้วครับตอนนี้เลี้ยงไก่เกือบ200ครับเดือน
เกือบ 200
2-3 เดือนที่แล้ว
ขายได้ดีไหมครับพี่ราคาไอ้ตัวไก่
ไก่แกก็ขายโลละ 120ครับโลละ100
ไก่บ้านเรา
120
อืมตอนนี้ก็ยังมีอยู่ไหมไก่
เหลืออยู่ประมาณ20นี่แหละมั้งครับ
อ๋อ
พวกที่มันไม่ค่อยโตขุนแล้วไม่ค่อยขึ้น
ตัวหนึ่งประมาณกี่โลครับไก่บ้านไปเดี๋ยวเราไปดูไก่บ้านกัน
จะขายตอนไซส์ประมาณ โลขีด2 ขีดนี่แหละขายง่าย
อืม
มีแม่ค้าอยู่ตลอด
เป็นรายได้ไปหมดครับ
เราก็ไม่ได้เลี้ยงอะไรมากมายครับ แค่ใส่
อันนี้ก็ให้ข้าวเปลือกใช่ไหม
ครับข้าวเปลือกเศษอาหารอะไรครับ
อาหารเศษอาหารอันนี้ไก่ครับ
เศษผักเศษ
ขายทุกวันมีคนมาติดต่อซื้อตลอดไก่บ้าน
ครับ ขอแค่เรามีไก่
ตอนนี้ไม่มีไก่ใช่ไหมขายดี
ครับตอนนี้คือเราไม่มีไก่ขาย
<laughs> เออ
เพราะเขามีแม่ค้าไปขายตลาดนะครับเขาจะไปถอนขนไปอะไรขายครับ
อ๋อ เขามารับซื้อเราอีกทีนึงเอาไปขายในตลาดสดอืมครับ
ครับใช่ครับ เราทำไปครับ
รุ่นนี้นี่ตัวเท่าไหร่ครับพี่เนี่ย
รุ่นนี้ก็ประมาณ โลได้ครับโลขีดโล2 ขีดขายได้แล้วเนี่ยไซส์เนี้ย
ตัวนี้เราขายตัวเท่าไหร่ครับพี่
ตัวละ100 120มานี่แหละครับ
ตัว 120 บาท
ครับ
อันนี้คือขายแบบตัวเป็นๆไปเลย
ครับขายตัวเป็นๆครับ
อืม รายได้ครับ
พอตอนเช้าพ่อก็จะออกมาอยู่นี่ครับพ่อแกเกษียณแล้วก็ไม่ได้ทำอะไร
เป็นรายได้แบบ อ๋อ
ก็เลยมา
อยู่ที่นี่เลย
ครับ ผมก็อยู่ที่นี่ครับ
แล้วตอนนี้ในพื้นที่เราทำอะไรบ้างครับ
ก็มีทำนาครับ
มีทำนา
ครับ
มีทำนาแล้วก็นี่ก็เป็นพื้นที่แบบผสมผสานเลี้ยงทั้งปูนาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มีปูนา มีหอยเชอรี่แล้วตอนนี้มีเลี้ยงไก่นะครับปลูกพืชแบบผสมผสาน
ครับ อันนี้ลูกมัน
เพาะพันธุ์ปูขายอีกโอ้รายได้
นี่ลูกที่เราสลัดออกมาจากตัวนั่นครับ
อืม
มองเห็น อันนี้ไซส์ประมาณ45 วันได้ครับ
โอ
แต่จะเห็นห้รือเปล่าไม่รู้
อันนี้คือตัวที่ว่า
ที่เรา
เราออกจากแม่เขามาเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับจะเห็นหรือเปล่า เพราะ
ตัวมันเล็กมากอะเนาะ
เขา เนี่ย
อืม โอ้ตัวจิ๋วมากเลยครับ
ไซส์นี้ประมาณ45 วันได้ครับ
อืมกำลังวิ่งเลย <laughs> ตัวเล็กๆอย่างนี้เราขายได้เลยไหมครับหรือว่าเราเพาะไว้ก่อน
ครับเนี่ย ยังครับยังต้องรอก่อนครับ
อ๋อก็ต้องมาปล่อยน้ำนิ่งๆแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับคือ ปกติถ้าอากาศร้อนผมจะให้ออกซิเจนครับ มีตัวให้ออกซิเจน เมื่อวานนี้แต่ก่อนมันมีปลั๊กไฟอยู่ครับ
มีออกซิเจนให้
เพราะมันฤดูฝนผมเรียกออกกลัวไฟมันรั่วเลยครับ
อ๋อ
รื้อไฟออก
ถ้ารั่วครับปูตาย
ใช่ครับ เนี่ยไซส์นี้คือปูรุ่น2ครับเนี่ย เนี่ยอันนี้ก็เริ่มเตรียมเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้แล้วครับเนี่ย
<laughs>
ตัวนี้ก็
นี่พร้อมที่จะขายแล้ว
เนี่ยครับ ตัวนี้พร้อมจะขายได้แล้วครับเนี่ย
โอ้
พร้อมผสมแล้วครับเนี่ย คือไซส์กระดองเขาประมาณ 4-5 เซนครับ เขาเริ่มจะ
สามารถ 4-5 เซนก็
ครับผสมพันธุ์ได้แล้วครับปูนะ
เริ่มเป็นพ่อแม่พันธุ์แบบเต็มตัวได้แล้ว
ใช่ครับขนาดปูนาเรา ไซส์เท่านี้หัวแม่มือนี่ก็เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้ครับ
โอ้ นี่ครับปูนาสร้างอาชีพได้เลยนะครับรายได้ ต่อวันนี่เป็นพันบาทเลยนะครับท่านผู้ชม
ประมาณนี้ครับ ถ้าวันที่แบบเจอแบบคนที่เขาจะเลี้ยงเหมือนเราอย่างเงี้ย
ครับ
ก็หลักหมื่นเลย
ก็ถือว่าวันนี้
ครับ
เรามาเยี่ยมชมฟาร์มปูนานะครับถ้าคนไหนสนใจก็ติดต่อมาทางพี่หลามได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่แนะนำเพจพี่สักเล็กน้อยครับ ฝากเพจไว้หน่อยครับ
เพจปุณ
ติดต่อได้ที่ไหนครับ
วิทย์ฟาร์มปูนาครับ
ฟาร์มปูนา
Facebook นะครับ
เฟซบุ๊กอะไรครับพี่
ครับปุณวิทย์ฟาร์มปูนา search เข้าไปแล้วครับ
ฟาร์ม search เข้าไปเลยเนาะเดี๋ยวยังไงผมแปะ
ครับ
Facebook ไว้
ครับ
ด้านหลัง
ในป้ายก็มีเลยครับเบอร์โทรเพจครับผม
ในป้ายก็ได้เนาะเดี๋ยวถ่ายป้ายไว้เลยนะครับ
ครับ
ก็วันนี้ขอบคุณพี่หลามเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้เรามาถ่ายนะครับวิดีโอนะครับดูว่า
ครับผม
ปูเนี่ยเขาเลี้ยงกันยังไงนะครับเราสร้างรายได้
ครับ
ได้เท่าไหร่ยังไงนะครับก็วันนี้นะครับ นำชัยเพื่อนเกษตรนะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับ